สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับเราจะมาลองคิดคำนวณกันดูนะครับ ว่าถ้าหากเราฟาร์มหมดทั้งเกมเนี่ยเราจะได้กี่เพชร เพราะเนื่องจากนะครับอีกแค่ สี่ วันเท่านั้นนะครับลูฟี่นิกาครับเกียร์ห้าครับก็จะเข้ามาในเกมเราแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกระทันหันมากๆนะครับเพราะเราเพิ่งจบในช่วงของฉลองอ่าเก้าปีกันไปเนาะผ่านมาแค่ประมาณสองเดือนกว่าเอง ก็มีลูฟี่นิกาเข้ามาแล้วครับ ซึ่งอีกแค่ สี่ วันนะครับ ลูฟี่นิกาครับจะเข้ามาในวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ซึ่งจะเข้ามาพร้อมกับอาอนิเมะตอนใหม่นะครับที่มีลูฟี่นิกาออกมาเนาะคือตรงกันเลยอนิเมะนิกะมาเกมเรานิกะก็มาพร้อมกันตรงกันมากๆครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะว้าวนะอ่าทางเกมเขาได้วางแผนกันอย่างดิบดีเนาะออกมาตรงกับอนิเมะนะครับ แต่ก็เป็นข้อเสียที่ผู้เล่นนั้น เก็บเพชรจะไม่ทันกันเนาะเพราะงั้นครับเราจะมาดูกันนะครับถ้าหากเราฟาร์มทั้งหมดเพื่อนิกะเนี่ยเราจะได้กี่เพชรนะครับ ซึ่งการฟาร์มนะครับของเกมนี้ก็คือการลงด่านนะ ลงด่านผ่านด่านก็ได้เพชรมาหรือการผ่าน quest เนาะผมจะไม่นับพวกอาด่านหรืออีเวนท์ที่มาและหมดไปอย่างเช่นจะเป็น Pirate King พี วี พี หรือ อา Treasure Map หรือคิสนาแคลสนะครับ เพราะพวกนั้นน่ะมันจะได้เพชรบางทีมันจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอันดับ ขึ้นอยู่กับการเก็บแต้มเท่าไหร่เนาะมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะงั้นผมก็จะไม่นับเนาะจะนับแค่ว่าเป็นด่านทั่วไปที่ทุกคนลงได้ตลอดเวลานะครับ ก็เริ่มกันจากโหมดของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องครับมีทั้งหมดกี่เกาะนะครับก็เริ่มกันจากหมู่บ้านของฟูซ่านะครับจนถึง เกาะล่าสุดนะครับก็จะเป็นเกาะของปราสาทมารีจูนะครับหรือการประชุมโลกเนาะตอนนี้เขายังไม่ได้อัปเดตของเกาะวาโนะเข้ามานะครับก็นานแหละที่ไม่อัปเดตเข้ามาไม่รู้ว่ารออะไรเหมือนกันนะครับ <laughs> โคตรนานเลย ทั้งหมดนะครับก็คือจะมี สี่สิบสี่ เกาะนะครับ แต่ถ้าหากเรานับจริงๆคือจะมีแค่ สี่สิบสาม เนาะเพราะเกาะแรกเนี่ย เราไม่นับเพราะมันเป็นด่านของโหมดฝึกซ้อมเนาะเพราะงั้นเรานับแค่ สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม เกาะนะครับเราก็จะได้เพชรทั้งหมดก็คือ สี่สิบสาม เม็ดนะครับ นี่คือแค่แค่การผ่านด่านของเกาะนะครับ ใน สี่สิบสาม เม็ดแล้วแล้วก็จะมีบางเกาะที่มันจะแจกเพชรเมื่อคุณผ่าน เกาะทั้งหมดอย่างเช่นเป็นอของอาบิดาผ่านทั้งหมดเลยทั้งเกาะของอาบิดาก็ได้อีกสิบเพชร แล้วก็จะมีด่านของอาบากี้ได้อีกห้าเพชร มันจะมีได้ยิบย่อยอีกครับมีสิบเพชรมีห้าเพชรซึ่งทั้งหมดนี้ คุณจะได้ทั้งหมดก็คือสอง ร้อยยี่สิบห้า เม็ดนะครับ ไม่น้อยนะ สองร้อยยี่สิบห้า เม็ดนะครับ เมื่อคุณผ่านทั้งหมดนะ ผ่าน quest ทั้งหมดของเกาะเนื้อเรื่องนะครับ ผ่านปุ๊บได้ห้าเพชรได้สิบเพชรเนาะตามด่านทั่วไปนะครับ หมายความว่านะครับคุณจะได้เพชรทั้งหมดครับรวมรางวัลของ quest เนื้อเรื่องแล้วก็รางวัลของการผ่านด่านเนื้อเรื่องแล้ว อ่าสองร้อยยี่สิบห้า เม็ดครับบวกกับ สี่สิบสาม เม็ด รวมกันเป็น สองร้อยหกสิบแปด เม็ดนะครับ ก็เนื้อเรื่องทั้งหมดครับคุณสามารถทำเพชรทั้งหมดก็คือ สองร้อยหกสิบแปด เม็ดนะซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็สามารถเปิดกาชาได้ทั้งหมดคือ ห้า ครั้งเนาะ ครั้งละ ห้าสิบ เพชรก็ ห้า ครั้งนะครับ สองร้อยหกสิบแปด เม็ดของเกราะเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับทั้งการผ่าน quest ทั้งการผ่านด่านทั่วไปเนาะ แล้วก็การฟาร์มด่านนะครับจากด่านบอสนะครับซึ่งด่านบอสนะครับผมจะนับจากปราสาทสีขาวนะครับ เพราะด่านของในปราสาทนะครับมันจะอยู่ถาวรเลยและคุณสามารถลงได้ตลอดเวลานะครับถ้าหากพลังงานเหลือนะ ซึ่งพลังงานนะครับจะ reset ทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะครับมีให้สองร้อยแต้มนะครับ ด่านบอสทั้งหมดนะครับในปราสาทนะครับก็จะมีสองร้อยห้าด่านนะครับหรือก็คือว่าคุณจะได้เพชรไปเลยเพียวๆเลยสองร้อยห้าเม็ดนะครับถ้าคุณผ่านด่านได้ทั้งหมดนะ สองร้อยห้าเม็ดนะครับ แต่มันก็จะมีบางด่านนะครับของบอสโคลอเซียมที่มันจะมีการแจกเพชรเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อคุณผ่านด่านได้ประมาณอีกห้าเม็ด ผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็นด่านไหนมั่งแต่มันจะมีการแจกเพิ่มเติมแหละประมาณห้าเม็ด อ่าถ้าหากเราจะประมาณรวมกันทั้งหมดก็คือได้ประมาณอีกห้าสิบเม็ดนะครับ สองร้อยห้าเม็ดรวมกับห้าสิบเม็ดก็กลายเป็นสองร้อยห้าสิบห้าเม็ดเนาะทั้งหมดนะครับในการผ่านด่านของปราสาทสีขาวหรือบอสทั้งหมดนี่ครับสองร้อยห้าสิบห้าเม็ดโดยประมาณนะครับ ถัดจากปราสาทสีขาวนะครับก็จะเป็นด่านของกราฟ challenge นะครับ กราฟ challenge เนี่ยจะมีด่านหัวข้อใหญ่ๆอยู่ที่แปดหัวข้อใหญ่ หรือก็คือคุณจะได้ไปเลยประมาณแปดเม็ด แต่นี่คือการคำนวณจากการผ่านด่านธรรมดาเฉยถ้าหากคุณผ่าน quest มันจะได้มากกว่านี้มากๆนะครับ ผ่านด่านธรรมดาได้แค่ประมาณแปดเม็ด ถ้าหากคุณผ่าน quest ได้ทั้งหมดนะครับคุณจะได้เพชรไปเลยประมาณ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเม็ดนะครับ ร้อยกว่าเม็ดเลยนะถ้าหากคุณผ่าน quest quest คืออะไรล่ะอ่าอย่างเช่นเนี่ยครับคุณผ่านด่านของกราฟสิบห้า กราฟสิบห้าเนี่ยได้ไปห้าเม็ดสิบสี่ได้อีกหนึ่งเม็ดอันนี้รวมกันกลายเป็นอ่าหกเม็ดแล้ว แล้วก็กราฟทั่วไปกราฟทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นด่านของสิบดาว ด่านของสิบดาวนะครับมันมี quest ก็คือให้คุณจัดทีมให้เป็นสีเดียวกันทั้งทีมอย่างเช่นว่าเป็นสีแดงก็แดงทั้งทีมเลยหกตัวอย่างนี้ให้คุณผ่านด่านแบบว่าสีอ่าทั้งหมดเลยสีละทีมผ่านไปเลยห้าทีม แดงผ่านหนึ่งเขียวผ่านหนึ่งฟ้าผ่านหนึ่งเหลืองผ่านหนึ่งม่วงผ่านหนึ่ง เมื่อคุณผ่านได้ทั้งหมดนี้ ทีมละสีอย่างนี้ ผ่านได้ทั้งหมดเลยคุณจะได้เพชรไปเลยครับสิบห้าเม็ด สิบห้าเม็ดกระดานของสิบดาวนะครับ ก็คือว่าอาผ่านด่านด้วยทีมแดงได้หนึ่งเม็ด ทีมเหลืองหนึ่งเม็ดอะไรอย่างนี้ครบห้าสีได้ห้าเม็ดแล้วพอครบห้าสีทั้งหมดปุ๊บ ก็ได้พิเศษอีกสิบเม็ด พิเศษสิบเม็ดรวมกับการผ่านด่านของห้าสีกลายเป็นสิบห้าเม็ดเนาะแค่คุณผ่าน quest ทั้งหมดได้ไปเลยสิบห้าเม็ดนะครับ แล้วก็กราฟแบบสิบสามดาวเมื่อคุณผ่านด่านได้ก็ได้ไปอีกสิบเม็ดเนาะ อันนี้รวมกันก็ยี่สิบห้าเม็ดแล้ว แล้วก็ด่านของกราฟอันนี้เหมือนกันครับรวมกันคือสิบห้าเม็ดแล้วก็สิบเม็ดรวมกันยี่สิบห้าเม็ด รวมกันกลายเป็นห้าสิบเม็ดนะครับแค่สองด่านนี้ก็ห้าสิบเม็ดแล้วนะ แล้วก็ด่านพวกนี้อีกพวกนี้เหมือนกันครับแค่คุณผ่านด่านผ่าน quest ได้ก็ได้อย่างละสิบห้าเม็ดเหมือนกันนะครับรวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเม็ดนะครับแล้วก็ถ้าหากรวมกับอาการผ่านด่านทั่วไปอีกแปดเม็ด ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเม็ดนะครับ กราฟ challenge ครับคุณจะได้เพชรทั้งหมดถ้าคุณผ่านด่านและผ่าน quest ด้วยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเม็ดนะครับ และสุดท้ายครับเป็นด่านฟาร์มเพชรที่ผู้เล่นใหม่ผ่านไม่ได้หรอก <laughs> แล้วผู้เล่นเก่าแบบผมก็บางทีอาจจะผ่านไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็น ด่านของ จี วี หรือแกรนด์เวียนะครับด่านที่ยากที่สุดในเกมนะแต่มันก็ได้เพชรเยอะเหมือนกันนะครับ การฟาร์มเพชรจากด่านของแกรนด์เวียหรือ จี วี เนี่ยคือให้คุณผ่าน quest ของด่านพวกนี้สะสมดาวไป ถ้าหากสะสมดาวได้ถึงคุณก็ได้เพชรไปเนาะ ซึ่งเพชรทั้งหมดเนี่ยอ่ามันจะแบ่งออกเป็นช่วงแรกสิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรอ่าทั้งหมดคือห้าด่านไอ้ทั้งหมดคือเป็นอ่าห้า ประมาณห้าดาวนะครับก็จะได้ไปเลยห้าสิบเมตรนะ ผ่านครบห้าดาวได้ห้าสิบเมตรแล้วและผ่านอีกทั้งหมดนะครับ รวมกันอีกอ่าประมาณอีกยี่สิบด่านก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งร้อยเมตร รวมกันทั้งหมดนะครับถ้าคุณผ่านของด่าน จี วี ได้ห้าสิบห้าดาวนะครับณตอนนี้คุณจะได้เพชรไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดแค่คุณผ่านด่าน จี วี เก็บดาวได้ครบห้าสิบห้าดาวนะหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ยากมากๆครับ <laughs> โคตรยากครับ แต่มันได้เพชรเยอะจริงครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ด ผ่านทั้งหมดนะครับ สรุปนะครับถ้าคุณผ่านด่านทั้งหมดของเกมนี้ฟาร์มเพชรทั้งหมดแล้วไม่รวมกับอีเวนท์ที่มาและหมดไปนะครับคุณจะได้เพชรประมาณ แปดร้อย เม็ดนะครับ แปดร้อย เม็ดเลยนะถือว่าค่อนข้างจะไม่ได้น้อยนะครับแปดร้อย เม็ดเนี่ยเกือบการันตีนะครับเพราะถ้าคุณเปิดกาชาให้ถึงการันตีนะครับมันจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดนะ แล้วเรายังไม่รวมกับการที่ว่าเอ่อ เกมแจกหรืออีเวนท์ทั่วไปอีกนะครับหมายความว่านะครับคุณจะได้เพชรนะครับประมาณ หนึ่งพัน เม็ดนะครับประมาณ หนึ่งพัน เม็ดของช่วงของการฉลองของนิกานะครับ คุณฟาร์มหมดทั้งเกมรวมกับที่เกมแจกรวมกับอีเวนต์อีกประมาณ หนึ่งพัน เม็ดแต่พื้นฐานก็คือตั้งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เม็ดนะครับที่คุณจะได้ถ้าคุณฟาร์มทั้งหมดของเกมนี้ แต่ถ้าหากถ้าหากตัดของด่านของ จี วี ไปเพราะ จี วี มันโคตรยากเลย จาก แปดร้อย เม็ดก็เหลืออยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เม็ดเนาะก็ถือว่าไม่น้อยนะ หกร้อยห้าสิบ เม็ดเนี่ย ประมาณนี้ครับการคำนวณของการฟาร์มเพชรนะครับเพื่อนิกะตัวเดียวครับ <laughs> จะหากใครนะครับที่กำลังหาเพชรอยู่เนาะอย่าลืมนะครับฟาร์มเพชรรอกันเลยครับหรือถ้าหากคุณหาไม่ได้จริงๆนะครับผมแนะนำนะครับ ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับของคุณธเนศเนาะร้านค้าขาย ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกนะครับอยู่ใต้คลิปนะสามารถติดต่อกันไปได้ครับหรือถ้าหากคุณต้องการจะหาเกมอื่นๆนะครับก็มีเหมือนกันนะครับติดต่อกันไปได้เนาะคุณธเนศครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับนะครับสวัสดีครับ